จูเมงมีอะไร จูเมงมีอะไร เป็นไงเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะห้างอยู่ใจกลางเมืองของเวียงจันทน์นะครับมี2ห้างนะติดกันมีเวียงจันทน์เซ็นเตอร์แล้วก็มีห้างพาร์คสันนะครับซึ่งเป็นที่นิยมของเหล่าวัยรุ่นนะ เหมือนกับสยามพารากอนบ้านเราอะสไตล์คล้ายๆนะแต่ว่าทัศนียภาพอะไรต่างๆเนี่ยมาดูพร้อมกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ฝั่งข้างหลังผมจะเป็นตลาดเช้านะเนี่ยแล้วก็มี คิวรถอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยห้างอยู่ข้างหน้าเอง ชาวลาวก็กินข้าวนะตอนเช้านะ อันนี้เหมือนเขาก็กำลังแบบ สร้างใหม่นะครับเป็นโรงแรมนะคอนโดบ้างซึ่งผมอ่านข้อมูลมานะก็จะเป็น กลุ่มนายทุนของจีนนะครับที่มาลงทุนนะครับในห้างเขามีเมเจอร์ด้วยนะมีโรงหนังด้วยโซนข้างหน้าเขาก็จะมีแบบขายพวกของทั่วๆไปนะ ของใช้เสื้อผ้า พวกเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยนะ gift shop อะไรต่างๆนะครับ อันนี้น่ากินนะ ผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยอ่ะ จะมี น้องขายนะ ห้างเขาเปิดยังเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ เหมือนเขาจะยังไม่เปิดเลยอ่ะ เขาเปิดประมาณ10 โมงไหมอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่รู้อ่ะ เปิด10 โมงนะเนี่ย ตอนนี้ 9:40 เนี่ย ขายแบบ สัตว์นะ พวกไก่พวกกระต่ายอะไรเงี้ยอ๋อมีเม่นแคระด้วย ไม่รู้ว่าชื่ออะไรอ่ะมีเป็ดด้วย นี่เป็นไก่ต๊อกอ่ะ ไก่ต๊อกบ้านเราฝั่งโน้นจะเป็นไก่แจ้นะ นี่ผมไม่รู้ว่าไก่อะไร อ๋อนี่มีหมาด้วย โกลเด้นนะครับ น่ารักนะ พันธุ์เหมือนบางแก้วเลยอ่ะ ของจริง เอาจริง บางแก้ว มีปลากัดด้วยนะร้านเนี้ย จูเมงมีอะไรจูเมงมีอะไร จูเมงมีอะไร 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 เป็นไงเพื่อนๆสบายดีอันนี้พันอย่างไร บางแก้วนะ เล็กๆเลย นี่จะเป็นพวก ไก่นะ เหมือนนกพิราบขาวเลยตัวเนี้ยไม่รู้ใช่ป่ะ ข้างล่างเป็นนกอะไรอ่ะไม่รู้นะ เนี่ยอันนี้จะเป็นโซนนกนะ สบายดี ขอย่างเบิงหน่อยเด้อ นี่นะโซนข้างในเขาจะแบบขายปลานะเพื่อนๆ ตัวละ เหมือนเขาเขียนเป็นเงินบาทนะเนี่ย25 บาทนะ อันนี้950 บาทดูดิ ตัวละ950 บาท นี่อันนี้สวย ตัวละ850นะเขาเขียนในกระจกนะเนี่ยเป็นปลาคาร์ฟ นี่นะ ไปเพื่อนๆห้างแรกที่ผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูนะเป็นห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงนะ ก็มีโซนขายรถด้วยนะเพื่อนๆ เนี่ย เขาก็จัดบูธกันนะ สปป.ลาวเนี่ยเป็นหนี้กับจีนอยู่นะแล้วก็มีการทำสัญญาอะไรต่างๆนะการเช่าพื้นที่ในการทำธุรกิจนะฮะ อันนี้จะเป็นโซน food court นะเพื่อนๆเนี่ยเวียงจันทน์ฟู้ดเซ็นเตอร์นะ แล้วก็จะเป็นโลโก้ของแอป Panda นะ ร้าน เขายังไม่มาตั้งเลยผมเข้ามาเร็วเกิน นี่จะเป็นฝั่งแคชเชียร์นะ มันจะเป็นโซน food court ทั้งหมดเลยนะเนี่ย อันนี้จะเป็นสนามเด็กเล่นนะ เป็นบ้านบอลอะไรเงี้ย นะ นี่ food court เขานะ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูโซนอีกฝั่งหนึ่งนะ อันนี้ผมอยู่ชั้น2นะฮะ ก็จะมีแบบ shop นะเนี่ย shop ของเครื่องใช้ไฟฟ้าของ Haier นะ ผม ไม่ได้เช็คราคานะเนี่ยแต่ว่าดูจากป้ายที่เขาแปะในเสานะก็ เซลล์ 50% นะครับแต่ก็ว่าราคาก็น่าจะสูงอยู่นะเพื่อนๆ น่าจะเป็นพวกขาย เสื้อผ้าพวกอุปกรณ์กีฬาอะไรต่างๆรองเท้าเสื้อ กีฬาเกงกีฬานะ แล้วมีกระเป๋าเดินทางนะเพื่อนๆส่วนใหญ่เป็นอักษรจีนนะที่เขาแบบอันนี้เนาะเนื่องจากเป็น ห้างคนจีนมาลงทุนนะ ชั้น 3 จะเป็นโรงหนังนะครับ อันนี้เป็นราคานะเนี่ย ราคา Standard Price นะ เขามีแบ่งช่วงเวลาด้วยนะว่า วันนี้ราคาเท่านี้ เช่นวันแบบ เอาเป็นราคา Standard นะ จันทร์อังคารนะ เวลา 10 ถึงบ่ายโมงนะ 50,000 กีบ ก็คิดเป็นเงินไทยประมาณ 80 บาท 8 นี่นะ อันนี้เนี่ยหนังที่เขากำลังฉายอยู่นะ โซนของเขาก็จะคล้ายๆ อยู่ไทยนะ จัดโซนขายป๊อปคอร์น ฝั่งทางแบบ เนี่ย ซื้อตั๋วก็ซื้อตรงนี้นะครับ นะ ราคาตั๋วอยู่ที่ 70,000 กีบนะเพื่อน คิดเป็นเงินไทยประมาณ 110 บาทนะ ประมาณ 110 บาทนะเพื่อน 70,000 กีบ ก็ประมาณนี้นะ 100 กว่าบาทนะ เมเจอร์ของเขานะ ถ้าเป็นอยู่ไทยนี่ ทำไมมันแพงอย่างวะ ผมเคยเข้าเมเจอร์น่าจะ 200 นะ ใช่ไหมเพื่อนๆ ถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะ ผมไม่ค่อยได้ เข้าโรงหนังเท่าไหร่นะ อันนี้เป็นห้างที่2นะ อันนี้เป็นห้าง พาร์คสันนะฮะ ผมพาเข้ามาดูนะ นี่เขาจะมีเขียนการ์ดเขียนอะไรนะ ตรงนี้ มีช็อป Apple อยู่ด้วยนะ ตรงนี้นะ จิวเวลรี่ต่างๆนะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้น2นะเพื่อนๆ มีกี่ชั้นวะเนี่ย 1 2 3 4 5 มี5ชั้น 6 ชั้น 5 ชั้นนะเพื่อนๆ แต่ว่าที่เขา เปิดให้บริการเหมือนจะเปิดแค่2ชั้นนะเนี่ย เดี๋ยวผมพาเดินลงไปดูชั้น G นะ มีช็อปหัวเว่ยนะฮะเนี่ย ฝั่งนู้นก็จะเป็น food court นะ มีมาล่า hot pot ตัวนี้เป็นแบบพวกตำยำอะไรพวกนี้นะ ฮะ ผักผลไม้เนื้อสัตว์อะไรต่างๆนะ มีทุเรียนด้วยเนี่ย นี่พวกราคาแอปเปิลนะ อันนี้ 68,000 ต่อกิโลนะโอ้กิโลละ100 กว่าบาทนะเนี่ย อาหารทะเล ก็มีให้เลือกนะเพื่อนๆ นี่จะเป็นพวกหมู ก็จะเป็นพวกเหล้าน้ำไวน์นะ ฝั่งนี้น่ะ อันนี้เขาให้เทสปะ วันนี้เอาจริงเอาจังในการเลือกเนี่ยนั่งเลือกเลย เป็นพวกเบียร์นะเนี่ย นี่มั้งซอสที่เขาใส่กับยำผมเมื่อคืนน่ะ เขาบอกว่าเป็นซีอิ๊วดำนะ เนี่ยยำที่ผมกินเมื่อคืนเขาใส่ซีอิ๊วตัวนี้แหละ ซอสตัวนี้แหละ กาแฟ อันนี้กาแฟดาวนี่เป็นของ เขาผลิตเองนะแล้วก็ส่งออกนะเพื่อนๆ คือ ลาวเนี่ยเขาจะเก่งเรื่องการปลูกกาแฟนะเพื่อนๆอย่างที่ลาวใต้ที่ผมไปอ่ะเมืองปากเซแขวงจำปาสักนะ คือคนส่วนใหญ่เขาจะเพาะเมล็ดกาแฟแล้วก็ปลูกกาแฟทำเป็นไร่กาแฟอ่ะเพื่อนๆ สบายดีเด็กน้อยคือไม่ได้ไปโรงเรียน
โรงเรียนพัก
พั
พักสองมือ
กสองมื้อเสาร์อาทิตย์แม่นบอก
หลาน8 ปีแล้วหัก9 ปี
8 ปีแล้ว 9ปีแล้วอันนี้จักปี
เอาปี
มอนอยู่บ่มาเล่นเนี่ยมอนอยู่บ่
หมวด
มอนอยู่
หลานเปิดห้างขายขาน
ร้านขายของ
หลานเฮ็ดเวียกซอยแม่
บ๊ายบายหน่อยเลยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายกล้องหน่อย
บาย
ผมจะออกยังไงวะเนี่ย โอ้ ทุลักทุเลมาก ผมมาถึงแล้ว สวยไหม